PSU I SEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง PSU I SEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสกลับมาพบกับคุณผู้ฟังคืนวันพุธแบบนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เป็นเรื่องราวประชาสัมพันธ์ หรือว่าเป็นเรื่องราวของความน่ายินดี แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้เดินหน้าในการขับเคลื่อนนโยบายเกี่ยวกับการลดก๊าซเรือนกระจกในมหาวิทยาลัย เป็นการนำร่องต้นแบบนะคะ ขยายองค์ความรู้สู่ชุมชน ไปถึงจังหวัดและก็ระดับประเทศกันด้วยค่ะ โดยที่ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองก็ได้พร้อมตั้งเป้าหมายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้ตั้งเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงตามสภาพภูมิอากาศของโลกกันด้วยค่ะ ความของประกาศนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เกี่ยวกับเรื่องนโยบายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือเรียกสั้นๆว่า Net Zero ค่ะ โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้ดำเนินการการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตาม สิบเจ็ด เป้าหมาย เอส ดี จี นั่นเองค่ะ ที่ได้วางเป้าหมายมุ่งสู่การบรรลุปริมาณก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero เพื่อรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นนะคะ เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส จากเป้าหมายดังกล่าวเองค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้วางเป้าหมายและนโยบายในการขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองก็ได้ออกประกาศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยให้บุคลากรอาจารย์และนักศึกษาได้ดำเนินการร่วมกันอย่างมีเป้าหมายเดียวกันค่ะ ในข้อที่หนึ่งเองค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ส่งเสริมความร่วมมือในการรับมือกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ จากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมใดๆของมหาวิทยาลัย ข้อสองค่ะ ส่งเสริมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและทรัพยากร การลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิล การบำรุงรักษาระบบทำความเย็นของอาคารอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ใช้เส้นทางสัญจรที่จะลดการปล่อยมลภาวะ อย่างเช่นการเดินเท้านะคะ จักรยานยนต์หรือว่าใช้รถไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ รวมไปถึงการส่งเสริมพัฒนาและปรับปรุงเส้นทางจราจรที่จะลดการปล่อยมลพิษภายในมหาวิทยาลัยและบริเวณโดยรอบนะคะ ข้อที่สามค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองก็ได้ส่งเสริมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมจากการใช้พลังงาน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสัดส่วนในการใช้พลังงานสะอาด ทั้งพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเพิ่มการใช้พลังงานทดแทนค่ะเพื่อลดการเกิดมลภาวะและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเอง รวมไปถึงข้อสี่ค่ะ ส่งเสริมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มนะคะ การบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และการลดการนำขยะสู่หลุมฝังกลบทุกประเภทให้เป็นศูนย์และมีการบริหารจัดการน้ำและน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มการกักเก็บน้ำฝนและสัดส่วนการใช้น้ำแบบรีไซเคิลค่ะ มีการจำหน่ายอาหารนะคะที่มาจากพืชหลัก ผักออร์แกนิก และมีรายการอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อย่างเช่นเครื่องดื่มหวานน้อยนะคะ เมนูแคลอรี่ต่ำเป็นต้นค่ะ และการเพิ่มนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงมีการจัดกิจกรรมและดำเนินการให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยถอนการลงทุนนะคะ จากหน่วยงานที่มีการใช้พลังงานจากถ่านหิน น้ำมันปริมาณมาก และข้อที่ห้าค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ส่งเสริมการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกดังต่อไปนี้ นั่นก็คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่อาคาร รวมไปถึงการปลูกต้นไม้ในบริเวณพื้นที่รอบๆอาคารด้วยค่ะ ในโอกาสนี้เองค่ะ รายการแลบ้านแลเมืองนะคะ ก็ได้สัมภาษณ์ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนิต เฉลิมยานนท์ รองอธิการบดีฝ่ายการวางแผนและการเงินมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยอาจารย์ธนิตนะคะ ได้กล่าวว่าภาวะโลกร้อนค่ะ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ทำให้ฤดูการเปลี่ยนแปลงไปกระทบต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์นะคะ หรือว่าคนทั่วโลกและทุกๆคนค่ะ ก็ต้องมีบทบาทในการช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจก รวมถึงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองด้วยค่ะ ซึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งนะคะ ในการขับเคลื่อนความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ เพื่อสอดคล้องนโยบายของประเทศและมุ่งสู่เป้าหมายในระดับโลกนั่นเองและในปัจจุบันนี้เองค่ะ อาจารย์ธนิตบอกว่านะคะ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของของเราเนี่ยแหละค่ะ ได้ขับเคลื่อนนะคะ สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการ สาม ชุดทำงานด้วยกัน ทั้งเรื่องของการประเมินและออกแบบแพลตฟอร์มในการคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้เกิดความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งจะเป็นการนำดิจิตอลแพลตฟอร์มนะคะ ที่สามารถคำนวณได้แบบเรียลไทม์กันด้วย กรรมการชุดที่สองก็คือในการจัดค่ะ โรดแมป เพื่อดำเนินการโครงการและกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน และกรรมการชุดที่สามนี้นะคะ เพื่อสร้างองค์ความรู้ผ่านการอบรมและหลักสูตรการเรียนการสอนในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และคณะกรรมการทั้งสามชุดนี้ค่ะ จะทำงานแบบบูรณาการนะคะ ทำงานร่วมกันและก็ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้เป็นหนึ่งฟันเฟืองนะคะ ที่จะทำให้เกิดการปล่อยคาร์บอนให้น้อยที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ได้ร่วมกันทั้งห้าวิทยาเขตนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันนี้เองมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราได้ดำเนินการนะคะ ตามนโยบายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ เพื่อขับเคลื่อนการเข้าสู่นะคะ ความเป็นกลางทางคาร์บอนในอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นการทำโซล่ารูฟท็อปนะคะ หรือการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อชดเชยพลังงานที่จะต้องซื้อจากการไฟฟ้า หรือพลังงานที่มาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในการลดนะคะ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมไปถึงเองค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ลดนะคะ ฟู้ดเวสต์ หรือว่าเศษอาหาร โดยเน้นให้บริโภคอาหารที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าไม่เหลือทิ้งนะคะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆค่ะ ที่จะดำเนินการต่อในอนาคต และในตอนนี้เองก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากบุคลากรและก็นักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์ยังกล่าวอีกว่าปัญหาก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้สภาพภูมิอากาศในโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนั้นนะคะ มอ เองในฐานะสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งมีความเข้มแข็งทางวิชาการ มีนักวิจัย และก็มีองค์ความรู้รวมไปถึงนวัตกรรมนะคะ ที่มีประโยชน์มากมายในทุกมิติ พร้อมเดินหน้าค่ะ เพื่อบรรลุเป้าหมายนะคะ ก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero และต่อยอดองค์ความรู้นะคะ เพื่อเป็นต้นแบบแก่หน่วยงานอื่นๆ รวมทั้งระดับชุมชนและจังหวัด แล้วก็สูงขึ้นในระดับประเทศต่อไปค่ะ นอกจากนี้เองคุณผู้ฟังคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กร หรือ Corporate Carbon Footprint นั่นเองค่ะ เป็นการรับรองข้อมูลปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นนะคะ จากการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆขององค์กรค่ะ ซึ่งทางคณะวิทยาศาสตร์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมองค์ความรู้แก่บุคลากรในมหาวิทยาลัย โดยคณะวิทยาศาสตร์เองก็ได้นะคะ มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่จัดทำขึ้นว่าด้วยเรื่องการเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน แล้วก็หลักสูตรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Low Carbon Event ค่ะ คุณผู้ฟัง และ Carbon Footprint ของผลิตภัณฑ์ ทั้งรูปแบบออนไซต์และรูปแบบออนไลน์นะคะ ที่ พี เอส ยู MOOC ก็สามารถเข้าไปศึกษากันได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ฟังคะ ท่านรองธนิตก็ต้องบอกว่าการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขตแล้วเนี่ยค่ะ ซึ่งในขณะนี้ค่ะทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเองก็ได้จัดทำโครงการคาร์บอนเครดิตพรีเมียมทีเวอร์นะคะ เพื่อฟื้นฟูป่าชายเลนบริเวณบูเลกค่ะ ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ องค์กรความรู้และพัฒนาคนรวมถึงการสร้างคาร์บอนเครดิต และก็นำสังคมนะคะ สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะ ในขณะที่ทางวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเองนะคะ ก็มีการทำงานร่วมกับสหกรณ์ปาล์มนะคะ โดยการจัดทำชุดความรู้เพื่อเป็นต้นแบบเกี่ยวกับความรู้ความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนผ่านสวนปาล์มและอีกหน่วยงานมากมายเลยค่ะ ที่ให้ความสนใจในขณะนี้
การที่พวกเราเนี่ยได้ได้ มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะก็คือเรามีการใช้พลังงานนะครับซึ่งวันนี้เราไฟฟ้านะครับหรือว่าเราขับรถนะครับหรือใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเหล่านี้ มันมีการปล่อยก๊าซนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ก็จะเป็น ก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งก็จะไปทำโลกเราร้อนขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกสมมติว่าร้อยหน่วยนะครับซึ่งหน่วยนึงก็คือ
อืม
การเทียบเท่าคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ผมขอเรียกว่าหนึ่งหน่วยก่อนละกันสมมติว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อ่ะ
หนึ่งร้อยหน่วยนะครับความเป็นกลางทางคาร์บอนหมายความว่าถ้าเราสามารถจะหามาชดเชยได้หนึ่งร้อยหน่วยเนี่ย
อืม
เราก็มีความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับคือปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราสามารถจะนอกจากเรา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 สร้างมันขึ้นมาแล้วเราสามารถจะลดมันได้ด้วย ที่เราชดเชยนะครับเช่นเราไปปลูกป่า
อืม
เราไปปลูกป่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะ
ค่ะ
สร้าง
ค่ะ
ชดเชยก๊าซเรือนกระจกขึ้นมาได้ถ้าเราปลูกมากพอนะครับ
ค่ะ
แล้วเท่ากับที่ที่เราสร้างขึ้นมาก็จะเป็นกลางก็คือศูนย์ ขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับแล้วปลูกชดเชยร้อยหนึ่ง รวมรวมกันเป็นศูนย์นะครับนี่เป็นถือว่าเป็นกลางเป็นกลางทางคาร์บอน
ค่ะ
อีกคำคือ Net Zero Net Zero นี่ก็คือ ถ้าปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์เลยที่ไม่
เป็นศูนย์เลยอ่าค่ะค่ะ
เออมีเลยนะครับก็คือ
ค่ะ
อ่าเป็นการคือที่ไม่มีอ่า เรือนกระจกก๊าซเรือนกระจกเลย คือเรื่องของการมหาลัยที่มีการตั้งเป้าเนาะให้ให้เราเป็นเป็นกลางทางคาร์บอน
ค่ะ
เริ่มเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของระหว่างประเทศเนาะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ในประชาคมโลกทางประชาคมโลกกันเนี่ยเขาก็ตกลงกันเนาะโดยรัฐบาลในทุกประเทศแหละว่าว่าเราจะมีความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อเป็นสัญญากับเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดำเนินการนะครับรัฐบาลก็มอบหมาย
ค่ะ
อ่าเนาะมาที่อาจจะเริ่มจากหน่วยงานภาครัฐก่อนนะครับแล้วก็ลงมาถึงมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลงไปถึงบริษัทบริษัทเอกชนต่างๆก็ก็ก็ต้องรับภาระนี้ไปด้วยกันนะครับอันเนี้ยนะครับมหาลัยรับโจทย์นี้มาจากกระทรวงอวนะครับว่ามหาลัยก็ในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีความรู้ทางวิชาการเนาะเป็นแหล่งผลิตความรู้ทางวิชาการก็น่าจะไปจริงๆน่าจะไปได้ได้ได้ก่อนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะเรามีเรามีเรามีองค์ความรู้เรามีเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ แล้วก็การดำเนินงานของเราเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีนักศึกษาเนาะมีมีอาจารย์เนี่ยเหล่านี้มาช่วยกันนะครับซึ่งทำได้ก่อนน่าจะน่าจะทำได้ก่อนองค์กรอื่นๆด้วยซ้ำไปนะครับก็ก็เป็นโจทย์ที่มา
อืม
ผลิตเองเอาเอามาตั้งนะครับแล้วก็ก็มีแผนที่จะดำเนินการนะครับครับแล้วก็มีตั้งตั้งคณะทำงานขึ้นมาครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเนี่ยเราเราตั้งคณะทำงานที่เรียกว่าคณะทำงานขับเคลื่อนความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์เนาะกรรมการชุดนี้นะครับก็มีสามคณะทำงานนะครับคณะทำงาน ทำงานด้านการประเมินนะครับว่ามอเราเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกปีละเท่าไหร่ ตันตันเทียบเท่าคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเราก็ประเมินมาแล้วนะครับอันนี้ทำไปแล้วประมาณสักแปดหมื่นกว่า ตันครับต่อปีนะครับซึ่งอันนี้ก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คณะทำงานชุดที่สองก็เป็นคณะทำงานที่เราเรียกว่าพัฒนานะครับโครงการและก็แนวทางที่จะ ลดก๊าซเรือนกระจกหรือว่าชดเชยก๊าซเรือนกระจกเพื่อให้เรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์นะครับซึ่งคณะทำงานชุดนี้ก็ได้มี ทีมทำงานนะครับซึ่งมาเป็นตัวแทนของท่านคณาจารย์และทั้งบุคลากร จากทั้งห้าวิทยาเขตนะครับมาทำงานร่วมกันนะครับก็ กรรมการชุดนี้ก็มีการ คิดโปรเจกต์เนาะแล้วก็วางแผนการดำเนินการโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ออยู่ประมาณสัก สิบกว่าโปรเจกต์นะครับซึ่งผมจะเล่าให้ฟังพอสังเกตนะครับ หลักๆเลยก็คือโครงการเราเรียกโครงการ A ครับโครงการ A เนี่ยเป็นโครงการที่จะทดแทนการใช้ไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับที่มาจากการไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะใช้โซลาร์เซลล์ให้มากขึ้นจะเป็นแนวทางหลักเลยนะครับ มีการส่งเสริมให้มีการใช้รถ อี วี ในกิจการของมหาวิทยาลัยแทนรถน้ำมันนะครับอันนี้ก็เป็นการชัดเจนโดยตรงว่ามีการ
อืม
ชดเชยการใช้น้ำมันนะครับซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกนะครับก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมีการโครงการการดูดกลับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอันนี้อาจจะเป็นโครงการในในอนาคตที่จะถึงนี้นะครับเช่นเราอาจจะมีการ ให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเอาถ้ามีที่ดินเนาะที่ดินมีมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีสวนยางสวนปาล์มหรือมีสวนอื่นๆเนี่ย นะครับสามารถจะมาเข้าโครงการนี้เพราะว่าการที่มีสวนยางสวนปาล์มเนี่ยก็เป็นการชดเชย
อืม
ชดเชยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถจะเข้าร่วมกับมหาวิทยาลัยในการที่จะ
ค่ะ
คำนวณเป็นก๊าซคาร์บอนก๊าซเรือนกระจกชดเชยมาที่เรียนไปนะครับมีอีกการนะครับเช่นมีการเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนนะครับมีการ สามารถจะเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเราเรียนออนไลน์มากขึ้นนะไม่ต้องมาเรียนในในในคลาสนะสมมติในบางรายวิชาหรือบางบางหลักสูตรเนี่ยเรียนออนไลน์ที่บ้านก็ได้เนี่ยการที่ไม่ไม่มาที่มหาวิทยาลัยเนาะ เราเราก็ไม่ต้องเปิดแอร์ อ่าพอไม่ต้องเปิดแอร์แล้วก็เราไม่ต้องขับรถมาในมหาวิทยาลัยก็ไม่ต้องใช้ใช้เชื้อเพลิง เหล่านี้ถ้าเราทำตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับตามสมควรนะไม่ได้ทั้งหมดนะครับควรเนี่ยก็จะก็จะชดเชยชดเชยไอ้ก๊าซเรือนกระจกได้นะครับแล้วก็เรื่องอื่นอีกหลายๆเรื่องครับเช่นส่งเสริมองค์กรสีเขียว มีการทำเรื่องของรีไซเคิลของ material หรือว่าวัสดุนะครับไม่มากขึ้นลดในเรื่องของปริมาณอาหารเหลือทิ้งนะครับอะไรทำนองนี้นะครับก็มีหลายหลายหลายรูปแบบที่จะเป็นกิจกรรมซึ่งเราเรียกว่าโครงการ
อืม อืม ค่ะ
A จนถึงตอนนี้ถึงโครงการ J นะครับที่เราจะทำนะบางเรื่องดำเนินการไปแล้วนะครับเช่นเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับบางเรื่องอย่างที่นำเรียนไปก็กำลังจะดำเนินการในในอนาคตนะครับในในปีนี้ปีหน้าครับทำได้ครับทำได้คือคืออ่าลักษณะอย่างนี้อย่างเช่นเราเราบอกว่าเราจะมีกิจกรรมปิดแอร์ตอนเที่ยงเนาะนะครับเช่นที่ของอ่าคณะนะครับหรือว่าในในออฟฟิศที่ต่างๆที่ ปกติแล้วทาง น้องๆทีมงานเขาก็ไปทานข้าวเที่ยงกันเนี่ยแทนที่เปิดแอร์ทิ้งไว้เราก็ปิดทำนองนี้นะครับจริงๆมันก็สามารถคำนวณได้ครับว่ามันมีกี่ห้องและห้องมันมีขนาดเท่าไหร่แล้วถ้าปิดได้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันประหยัดไฟไปได้นะครับเท่าไหร่เนี่ยเราก็คำนวณกลับมาได้จริงๆคำนวณกลับมาได้เป็นต้นไม้กี่ต้นเลยด้วยซ้ำโครงการที่ทำอยู่แล้วตอนนี้ก็คือโซลาร์เซลล์นะครับทั้งห้าวิทยาเขต
อืม
การชดเชยคาร์บอนที่ที่สูงมากนะครับเรื่องของการใช้รถ อี วี แทนตอนนี้ก็เป็นเป็นนโยบายที่ที่ที่ทาง มหาวิทยาลัยก็ได้มอบหมายไปที่ทุกคณะส่วนงานแล้วว่าในการซื้อรถครั้งต่อไปหรือครั้งต่อไปนะครับถ้ามันมีความเหมาะสมและได้เนี่ยก็อยากจะ
อืม
ให้พิจารณาเลือกเลือกซื้อรถ อี วี นะครับ เรื่องของ กิจกรรมที่จะมีชัดๆเลยตอนนี้กำลังเคาะวันกันอยู่นะครับว่าเราจะมี เราจะมีกิจกรรมเป็น Carbon Neutral Day นะครับเป็นการ launch หรือว่าเป็นการเริ่มเคาะนับหนึ่งของการเริ่มโครงการนะครับซึ่งซึ่งคณะทำงานกำลังคุยกันอยู่ครับน่าจะได้วันประมาณเดือนมิถุนายนนี่แหละนะครับแล้วก็เราก็
ค่ะ
เชิญท่านอธิการบดีนะครับแล้วก็ท่านคณบดีรวมถึงหัวหน้าส่วนงานต่างๆของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับที่จะอยู่ที่คณะตัวเองนะแล้วเราก็จะปิดแอร์พร้อมกันตอนเที่ยงแล้วเราก็จะจะมีจอจอจอมอนิเตอร์นะ
ค่ะ
display หรือว่า ให้เราเห็นเป็นแท่งๆนะครับว่าก่อนปิดแอร์เนี่ยแท่งนี้ที่เราใช้ไฟอยู่มันใช้แค่ไหนแต่แล้วพอกดแอร์พร้อมกันปุ๊บไอ้แท่งนี้มันจะหดเหลือแค่ไหนนะอันโตก็จะรู้ว่าการการมีโครงการปิดแอร์ตอนเที่ยงเนี่ยมันจะสามารถจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่เราจะชดเชยเป็นต้นไม้ได้กี่ต้นมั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 นเห็นตัวเลขได้เลยมันคำนวณกับทันทีได้เลยอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะทำในปีนี้นะครับ
อืม
กับกับแผนนั้นเรากำลังทำกันอยู่ครับตอนนี้มันเป็นแค่เริ่มต้น
ค่ะ
ไอไอโครงการนี้ตอนนี้ที่เราที่ยังนำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับเราทำกิจกรรมแรกก่อนก็คือกิจกรรมการคำนวณว่า
ค่ะ ค่ะ
เราถามการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของเราเป็นเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ทำเสร็จแล้วแต่ว่าโครงการ
ค่ะ
A ถึงผมนำเสนอเมื่อสักครู่นี้ครับมันยังอยู่ในเรื่องของการวางแผนอยู่ครับว่าจะทำการที่ยังไม่ทำเนี่ยเราจะทำโครงการไหนก่อนโครงการไหนหลังโครงการไหนที่ทำได้ก่อนแล้วก็มี
อืม
มีอาคมของมอเรามีส่วนร่วมได้เยอะเนาะการสร้างพลังด้วยกันที่จะให้คนเนี่ยรับรู้ว่ามีโครงการและช่วยกันคนละไม้คนละมือในการที่จะเสียสละความสบายของตัวเองเนาะเช่น
อืม
แทนที่จะขับรถขับมอเตอร์ไซค์ก็เดินบ้างนะครับหรือว่าขับจักรยานหรือว่าการจะใช้ขยะนะครับมีทำการรีไซเคิลให้มากขึ้นกิจกรรมของการมีส่วนร่วมเหล่านี้ครับผมคิดว่ามันทำได้เลยนะครับซึ่งก็จะเป็นโครงการที่จะทำในในปีนี้ที่เหลืออยู่ปีหน้านะครับส่วนโครงการบางโครงการที่จะเป็นโครงการที่ต้องมีการศึกษาแล้วก็วางแผนเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คงจะต้องอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมามีมีการมีการมามาคิดมานั่งวิเคราะห์กันระดับหนึ่งพอสมควรอย่างที่เรียนไปว่าเราเพิ่งเริ่มอ่าอ่ากิจกรรมหรือโครงการนี้ยังไม่นานนะครับจะทำข้างหน้าแบบยี่สิบห้าปีเนี่ยมันยังพอมีเวลาอยู่แผนเราคงเป๊ะนะครับสำหรับยี่สิบห้าปีเนี่ยแต่ว่าเราทำไปปรับไปครับเป็นเป็นลักษณะของการ
อืม
พี ดี ซี เอ เนาะตอนนี้เราไม่สามารถจะไปทำไปทักทำให้เป๊ะๆได้นะครับเราก็ทำไปแล้วนะครับว่าลองลองวัดวัดกันมาว่าที่ทำไปเนี่ยมันได้ผลจริงไหมได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ค่อยมาแปลงแปลงแนวทางหรืออ่าการทำงานของเราให้ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ขึ้นที่เราเห็นผลแล้วอ่านี่อันนี้มันมีมันมีอยู่มันมีอยู่สองวิธีครับคือถ้าเราไปปลูกป่าเพื่อชดเชยที่ว่านี่แหละก็ต้องเราเราเรามองแวบแรกนี่อาจจะว่าเอ้ยเราเรามีที่แค่นี้เราจะไปปลูกก็สัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่า วิธีแรกเป็นอย่างนี้ครับก็คือเราไปปลูกในที่ของเราเอง ในเรื่องของการชดเชยเนี่ยเรื่องของไอ้มันมันมีคำว่าคาร์บอนเครดิตนะครับไปไปร่วมกับประชาคมที่อื่นก็ได้ที่เขามีป่านะครับเช่นเมื่อกี้ผมพูดว่าเราอาจจะมีบุคลากรของมอเนาะที่บ้านมีสวนยางสมมติเนี่ยนะสวนยางก็ไปอยู่ที่มอไงแต่ก็มีสมมติว่าไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแต่ว่าเอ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 าที่แปลงเนี้ยมาเข้าในร่วมโครงการซึ่งตรงนี้มันมีการที่เขามีที่เนี่ยนะครับแล้วก็มีสวนยางอายุเท่าไหร่ไม่รู้นะแล้วคำนวณกลับมาได้ครับว่าเขามีคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่และคาร์บอนเครดิตตรงนี้มอเอามาใช้ได้แล้วก็มีจริงๆแล้วสามารถจะมีการซื้อขายคาร์บอนเครดิตกันนี้ได้ด้วยนะครับก็แปลว่า
อืม อืม อืม
คนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยครับบางส่วนก็อาจจะมีรายได้เข้าไปในที่ของตัวเองจากการคาร์บอนเหล่านี้และบางส่วนก็เข้ามา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้เรียนอย่างนี้ครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยว่าเรามีคณะกรรมการขับเคลื่อนเนี่ยซึ่งมีคณะทำงานครับผมผมพูดสองชุดแรกไปแล้วนะว่าชุดแรกคำนวณก่อนว่าพื้นฐานเราเราปล่อยเท่าไหร่ชุดที่สองมาคิดโครงการว่าต้องมีโครงการไหนบ้างที่จะชดเชยเรามี
ค่ะ
ชุดหนึ่งครับที่มีท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เนาะท่านท่านศาสตราจารย์ ดรอัญชนาเนี่ยเป็นเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับคณะทำงานนี้เป็นคณะทำงานให้ความรู้ครับก็คือจะมีโครงการที่จะให้ความรู้นะครับกับทั้งบุคลากรเองนะครับกับท่านนักศึกษาเรานะครับแล้วก็เรามีความเชี่ยวชาญเพียงพอครับที่จะ ไปให้ความรู้ข้างนอกด้วยนะครับในในหน่วยงาน ที่ที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยนะครับหรือว่าในเราสามารถทำทั้งภาคใต้ได้เลยครับนะอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นคณะทำงานอีกชุดหนึ่งที่จะพัฒนากำลังคนนะครับนอกจากให้ความรู้แล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือยังจะมีการสร้าง ทีมผู้ประเมินชุดใหม่ๆนะเพราะว่าเพราะว่าต่อไปทุกๆที่ครับที่จะทำโครงการแบบคาเป็นการทางคาร์บอนเนี่ยต้องคำนวณพื้นก่อนว่าหน่วยงานของตัวเองปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่
อืม อืม
ซึ่งอันนี้มีความรู้ระดับหนึ่งนะครับไปสร้างคนให้ประเมินเป็นมากขึ้นนะครับเดิมที่เป็น ทีมงานของมอเองเป็นอาจารย์มอเราก็อาจจะไปสร้างให้ ที่อื่นเนาะหน่วยงานอื่นนะครับให้ประเมินเองเป็นนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นโครงการ อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นการให้ความรู้การให้ความรู้แล้วก็พัฒนากำลังคนให้มากขึ้นในการที่จะมาดูแลเรื่องของการกระจกอย่างที่เรียนนำเรียนไปครับว่าโครงการโครงการที่แต่ละโครงการที่เราทำมามันเพิ่งมันเพิ่งคิดออกมาเองว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับไปเนี้ยเราก็ต้องมาต้องมาทอนกันแล้วแหละว่าไอ้โครงการ
ค่ะ ค่ะ อ่า
A เนี่ยมันโครงการ B ก็จะกี่ตันนะครับแล้วก็หลังจาก
อืม
ทำไปหลายๆโครงการทุกอย่างมารวมกันแล้วเป้าหมายของเราก็คือความเป็นกลางในปี สองพันห้าสิบ
ค่ะ
นะครับตัวเลขแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยยังไม่ได้เคาะกันครับจริงๆแล้วเนี่ย เราเราในฐานะผู้ให้บริการเนี่ยครับเราก็ประเมินเฉพาะสิ่งที่เราเจเนเรตจากพวกเราอะครับ
ค่ะ
เรียนอย่างนี้ครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมหาวิทยาลัยมีหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะโรงพยาบาลเราเนี่ยที่ดูแลทั้งประชาชนต้องขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยจะไม่ลด ประสิทธิภาพของการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ทุกอย่างจะมีประสิทธิภาพนะครับเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมครับถึงแม้ว่าเราจะพยายามการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับบริการของเราจะต้องไม่ลดลงครับจะต้องมากขึ้นด้วยซ้ำจริงๆรอรอรอโมเมนต์นี้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่เยอะครับเยอะแต่ผมอย่างนี้ครับคือก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะครับมันมันเกิด มันมันก่อเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามนุษย์มีความสบายมากขึ้นนะเราเรามีรถยนต์ขับเดินทางไปนู่นไปนี่นะเรานอนเปิดแอร์นะครับ หรืออะไรทำนองเนี้ยนะเรานั่งดูทีวีเล่น iPad เนี่ยใช้ไฟหมดเลยนะครับพวกนั้นน่ะ
อืม
สบายขึ้นในทุกวันนี้เนื่องจากว่าเราเราเราสร้างก๊าซเรือนกระจกให้โลกนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าใครสร้างบ้างนะครับก๊าซเรือนกระจกคำตอบคือทุกคนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเพราะฉะนั้นที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ พี่น้องนะครับเนี่ยว่าเราต้องมาช่วยกันครับ ที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับมันเป็นของพวกเราทุกคนที่จะช่วยกันแล้วก็ช่วยโลกนะครับที่สำคัญช่วยประเทศไทยแล้วก็ช่วยโลกนี้เลยนะครับไม่ให้ก๊าซเรือนกระจกมันมากไปกว่านี้และจะทำให้
อืม ค่ะ
ภัยพิบัติมันจะมากขึ้นไปกว่านี้นะครับฝากให้ทุกคนได้ได้นะครับหนึ่งก็คือลดการใช้พลังงานลงเท่าที่จะทำได้เนาะเรื่องของการ ลดการ สร้างขยะเนาะ
อืม
พยายามจะพยายามจะ ใช้เกิดให้เกิดขยะให้น้อยลงนะครับขยะที่รีไซเคิลเอาไปรีไซเคิล
ค่ะ
กิจกรรมเล็กที่พวกเราจะช่วยกันนี้ครับเช่นปิดแอร์ให้เร็วนะหรือว่าอย่าตั้งแอร์ให้เย็นเกินนะครับแค่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกองศานะครับขอให้นอนสบายเหล่านี้เล็กๆน้อยๆถ้าทุกคนช่วยกันนะครับที่คนที่ฟังวิทยุเนี่ยทุกคนช่วยกันผมว่าคงจะเป็นหลายหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยเราก็จะ
อืม
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เยอะแล้วครับ
ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรธนิตเฉลิมยานนท์นะคะที่ร่วมพูดคุยและให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความคืบหน้าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ดำเนินงานด้านนโยบายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์และจากการสัมภาษณ์เราก็จะได้ยินคำว่าความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า Carbon Neutrality Net Zero หรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์และก็คาร์บอนเครดิตนั่นเองแต่ความหมายลึกๆของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยคุณผู้ฟังนั่นก็คือความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า Carbon Neutrality นั่นแหละค่ะเป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นให้ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเนี่ยจากกิจกรรมของบุคคลองค์กรนะคะเท่ากับศูนย์นั่นก็คือแม้ว่าจะมีการปล่อยก๊าซนะคะแต่ว่ามีการชดเชยหรือว่าดูดกลับก๊าซเหล่านั้นให้เท่ากันค่ะเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนในภาพรวมนั่นเองซึ่งความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะมักจะถูกใช้เป็นเป้าหมายหลักขององค์กรและกิจกรรมอย่างเช่นการจัดงาน Carbon Neutral Event หรือบริษัทเอกชนอื่นๆนะคะที่ประกาศให้เป็น Carbon Neutral Company ค่ะเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์นะคะให้มีความยั่งยืนแล้วก็เป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดนี้นะคะไม่เพียงแต่แค่คาร์บอนไดออกไซด์นะให้น้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นการชดเชยเพียงส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟังในขณะที่คำว่า Net Zero ค่ะคุณผู้ฟังคะ Net Zero เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายในเฉพาะองค์กรค่ะแต่ว่าเป็นเป้าหมายระดับประเทศเลยหลายๆประเทศเองก็ตั้งเป้าหมายบรรลุ Net Zero เอาไว้ภายในปีคริสตศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็เพื่อควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นนะคะ สูงเกินกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ หลักการของเขาก็คือการลดโดยตรงอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีสะอาดนะคะ พลังงานหมุนเวียน การลดการพึ่งพา เอ่อ เชื้อเพลิงฟอสซิล เปลี่ยนกระบวนการผลิตนะคะ ในภาคอุตสาหกรรมค่ะ คุณผู้ฟัง หรือการดูดซับคาร์บอนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูป่าไม้ การเกษตรเชิงอนุรักษ์ค่ะ การใช้เทคโนโลยีดูดซับคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศโดยตรงนั่นเอง และคำว่าคาร์บอนเครดิตค่ะ เขาเป็นหน่วยวัดคุณผู้ฟังเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ใช้สนับสนุนการลดนะคะ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยที่หนึ่งหน่วยงานคาร์บอนเครดิตเท่ากับการลดหรือว่าการดูดคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนหนึ่งตันนั่นเอง ในขณะที่ประเทศไทยของเราเองก็ได้กำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนนะคะ คุณผู้ฟังคะ เพื่อมุ่งสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายหลัก สาม ด้านนั่นก็คือ ความเป็นกลางทางคาร์บอน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ และการส่งเสริมตลาดคาร์บอนเครดิตนั่นเอง เชื่อมโยงกันกับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ทำอยู่ในขณะนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะประเทศไทยและประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะ ก็มีการวางเป้าหมายคว้าให้บรรลุนะคะ ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ นั่นเองนะคะ คุณผู้ฟัง แนวทางของเขาก็จะดำเนินการไปคล้ายๆกันนั่นก็คือ การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ส่งเสริมนะคะ การใช้พลังงานหมุนเวียนค่ะ คุณผู้ฟังทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานภาคอื่นๆและการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกค่ะ ทั้งเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ ป่าชายเลน เพื่อเพิ่มความสามารถในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยมีเป้าหมายเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบ ล้านตันนะคะ ให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตัน ภายในปีคศ สองพันห้าสิบ ค่ะ นโยบายเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยนะคะ ในการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนของทุกภาคส่วนในประเทศด้วย รวมไปถึงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในฟันเฟืองหนึ่งนะคะ ในการขับเคลื่อนตามนโยบายของประเทศไทย เพื่อที่จะเข้าสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยล่ะค่ะขอบคุณข้อมูลการสัมภาษณ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนิตเฉลิมยานนท์รองอธิการบดีฝ่ายงานแผนและการเงินนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จากรายการแลบ้านแลเมืองในโอกาสนี้กันด้วยค่ะ เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งได้นะคะ ในการลดนะคะ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานให้น้อยลง ปิดแอร์ หรือว่าใช้น้ำเท่าที่จำเป็นนะคะ คุณผู้ฟังหรือว่ากิจกรรมอื่นๆใดนะคะ ที่สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยนะคะ ให้ก้าวเข้าสู่นะคะ หนึ่งในประเทศที่จะลดนะคะ ความเป็นกลางทางคาร์บอนให้น้อยที่สุด หรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อันใกล้นี้ด้วยกันค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะกับ PSU I SEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
PSU I SEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส